เจาะขุดน้ำบาดาลหรือว่าแทงเก็บ
มันเป็นห้วยตะไมมันมีของของมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันตื้นเขินธนาคารน้ำใต้ดิน มันก็จะซึมมาที่นี่ด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อมันก็
ถ้าลองที่ดินจากระบบน้ำใต้ดินใช่ไหมที่เขาขุดมาขุดปุ๊บใช่ไหมฮะ ช่วงนี้เริ่มใช่ใช่มันก็จะลดลง
กำลังเดินทางมาค่ะ อีกสักประมาณ ห้า นาที
ขณะผมดูชลประทานผมยังไม่เคยเห็นจุดสี่เปอร์เซ็นต์ น้อยมาก มีสองแสนกว่าไร่ แต่ถ้าเทียบเทียบทั้งหมดแบบเอา ห้ามวางบนบนปูนนะ มันก็จะกลับไปเป็นสาว
หนุ่มเป็นสาว
งั้นก็เลยปีที่แล้วที่เกิดเหตุ
เดินดู
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องออกข่าวว่าโอ้โหใช้ได้แล้วครับหรือว่าสุดยอดแล้ว
มีสามภูเม็ดหนึ่ง
อันนี้น่าจะกี่โลฮะ
ผู้เชี่ยวชาญ
สามถึงสี่โลนะ
สี่โลขึ้น
เสียงมันจะแน่นกว่า
แน่นกว่า
อ่ะลองฟังทางนี้ลองฟังท่านลอง
โปร่งกว่า
ใช่ก็คือข้างในมีมีอากาศ
อ้าวได้แล้ว
พี่พี่โทษทีครับ
ไปฝั่งโน้นนิดนึง
พอดีมันติดต้นไม้กล้องน้องก่อนนะกล้องน้องได้ไหม
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอถอยแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวขอกล้องนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอกล้องหลังด้วยนะคะ
ครับโทษครับพร้อมครับ
ขอกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม อีกรูปนะคะหนึ่งขอบคุณค่ะ
กล้องนี้นะครับ พร้อมครับ หนึ่งสองสาม ท่านกล้องนี้ครับ
แต่ก็ต้องหาแล้วล่ะ
แนะนำเนี่ยหนึ่ง คือคน ท่านอ่ะพอเวลาไปซื้อทุเรียนอ่ะนะ เออเอ้ยทุกที่โดนโดนโดนลาดำ เพราะฉะนั้น ขายโบยห้าสิบบาท คุณซื้อ เขาซื้อได้ลาดำอย่างเดียว เปียกหมดแล้วนะครับ
หน้ากากเปียก
ต้องระบายความรู้สึกให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไงคะ
อันนี้อร่อย
รสชาติ
หวานค่ะ
ต้องนุ่มๆ
มันแล้วก็
ผมผมว่าจริงๆก็ต้อง
กลิ่นเขาจะแบบละเอียดอ่อนดีค่ะไม่ไม่ฉุนจัดใช่ค่ะหอมละมุน
หอมละมุนกลิ่นไม่ฉุน
นกกัดแล้ว
ท่านผอได้ยัง
นะครับ
ค่าเขาออกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบบาทคือค่าค่าทำประกัน อย่าไปเทียบเคลมออโต้เลยแต่ ผู้ซื้อเนี่ยร้อยห้าสิบเข้าใจนะ เชื่อนะ
เชิญครับ
ต่ำกว่าสิบตันถล่ม
คือเรามาพร้อมกับทีมงานของกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ แล้วก็ทีมงานของ Tops Supermarket ซึ่งวัตถุประสงค์หลักเนี่ยก็คือจะมาส่งเสริมการตลาด นะคะให้ให้กับทุเรียนศรีสะเกษภูเขาไฟศรีสะเกษ แล้วเราก็จะมาดู ลักษณะการผลิตการดูแลสวน เพราะว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยค่ะก็จะมีพอดีมันมีคำขอยื่นเข้ามานะคะขอใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ หรือตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยจะออกให้เฉพาะ เกษตรกร ที่ควบคุมมาตรฐานการผลิตเท่านั้นนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบจาก third party เข้ามาดังนั้นเนี่ยหมายถึงว่า สินค้าที่ขึ้นทะเบียน จี ไอ กับกรมทรัพย์สินทางปัญญา ผู้ประกอบการที่ใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ เนี่ยก็ผู้บริโภคจะมีความมั่นใจนะคะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพนะคะมาตรฐานสูงค่ะ
ครับ